คลิปนี้เราจะไปดูกันเลยนะครับว่าการจับตุ๊กตาแบบเซียนต้นเป็นยังไงตั้งแต่เดินเข้าร้านกันเลยครับไปติดตามชมกันเลยครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กันด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านผมเซียนต้นนะครับวันนี้เราพามาลุยร้าน โจลี่จอยครับเดี๋ยวเราจะเดินดูก่อนว่ามีตู้ไหนที่ จะดูได้บ้างนะครับตามมาเลยครับ ขั้นแรกผมก็จะเดินดูก่อนว่ามีตู้ไหนควรจะได้บ้างนะครับรีวิวก่อนนะฮะ ก็ พวกตู้พวงกุญแจจะไม่ใช่แบบ เป้าหมายของผมนะฮะขั้นแรกเราก็ดูว่า มีตู้ไหนตุ๊กตาลดไปบ้างนะครับ นี่เขาน่าจะยังจัดตุ๊กตาอยู่เนาะ อ่า ดู แนวกลมๆแบบนี้ไม่เล่นเลยนะฮะอ่าดูตรงนี้ตรงนี้ ตุ๊กตามันหายไปแล้วเนาะใช่ไหมแปลว่ามันอาจจะได้นะตรงนี้นะครับลองดู นะครับ อ่า จะเดินดูไปเรื่อยๆตัวนี้สวยดีนะฮะ ตัวนี้ก็มีสิทธิ์จะได้แต่ว่าต้องดูขาด้วยว่าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราลองดูกันว่าเป็นยังไงอ่า โอ้ ตรงนี้หมดเลย หมดแล้วนะครับอืม ลองดูนะครับ ว่าจะมีตู้ไหนได้บ้าง ผมก็จะเดิน survey ดูก่อน ตู้นี้ไม่ลดนะไม่ลดเลยนะครับ ตู้นี้ตู้นี้ลดนะฮะอ่าตู้นี้มีสิทธิ์จะได้นะถ้าเราดูนะครับตู้นี้มีสิทธิ์จะได้ ก็จะเดินดูไปเรื่อยนะครับอ๋อ คาบิบาร่า ลดนะฮะลดลงไปก็มีสิทธิ์จะได้นะครับ อันนี้ ก็มีสิทธิ์จะได้อ่าอันนี้คนได้เยอะก็มีสิทธิ์จะได้นะครับ ดังนั้นก็จะดูตู้ที่เป็นไปได้ก่อนนะฮะ นะครับ ขั้นแรกก็เริ่มดูทั่วๆไปก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อ่า ดูอันนี้ อันนี้อยู่ครบทุกตัวนะอันนี้ไม่ได้แน่ๆนะครับ อันนี้ด้วยอยู่ครบทุกตัวนะครับไม่ได้แน่ๆอ่ะหลักการก็จะประมาณนี้เราเดิน survey แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะนี่ก็อยู่ครบทุกตัวเลยเห็นไหม ตู้ที่ไม่ได้แน่ๆคืออันนี้นะฮะ ดูขาคีบขาคีบมันค่อนข้างเล็ก ตุ๊กตาค่อนข้างใหญ่นะยังไงก็ไม่น่าจะได้นะครับ กับอันนี้นะฮะ เห็นไหมแทบไม่ลดเลยนะฮะอันนี้ขาคีบใหญ่นะแต่ว่าตุ๊กตามันตัวเล็กมาก การคีบมันไม่น่าจะได้นะครับไม่งั้นมันต้องมีคนได้บ้างแล้วแต่ตู้นี้โอ้โหหมดแล้วเห็นไหมทุกคน อืมน่าอิจฉามาก ไปรับชมวิดีโอกันนะครับผมก็อยากจะสรุปก่อนว่าในวิดีโอจะมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือจะมีการรีวิวว่าตู้ไหนจะได้บ้างนะครับอืมสองก็คือเป็นวิดีโอท่าคีบตุ๊กตาที่เราได้มานะครับก็ค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะครับสามก็คือท่าของมัน ทุกคนสังเกตท่าดีๆนะถ้าเข้าท่านั้นยังไงมันต้องได้แต่ถ้าเข้าท่าแล้วไม่ได้อย่าไปเล่นนะครับอ่ะนะครับสี่ก็คืออย่าไปใช้เงินเยอะเกินไปนะครับให้มองตู้ที่เป็นไปได้นะครับเราอย่าเพิ่งไปดูตู้ที่เราอยากได้เพราะว่าบางทีตู้ที่เราอยากได้บางทีเราอาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับให้ดูความเป็นไปได้ของตุ๊กตาอันสุดท้ายเนี่ยคลิปผมสอนเลยนะ ตุ๊กตาส่วนใหญ่ได้ท่าคว่ำนะทุกคน ได้ท่าคว่ำถ้าตุ๊กตาคว่ำอยู่นะครับ มีโอกาสได้สูงนะครับเราสามารถให้น้องๆหรือว่าสตาฟที่อยู่ในร้านนะ นะครับผมไปเล่นที่โจลี่แลนด์เนาะโจลี่จอยอะไรสักอย่างอืมนะครับที่เซ็นทรัลเนี่ยให้เขาคว่ำให้ซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะได้นะนะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันนะนะครับแล้วก็เอ่อก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าไม่ได้ให้ทำตามหมายความว่าไม่ได้ส่งเสริมให้เล่นแต่ว่าก็แค่อยากจะบอกว่า เราก็ค่อนข้างที่จะรู้ทริคแล้วว่าเป็นยังไง สำหรับเราเนี่ยเราไม่เปลืองเงินแน่ๆนะครับเราไม่อยากให้เยาวชน แบบหมกมุ่นแล้วก็เปลืองตังค์นะครับถ้าจะเล่นต้องรู้วิธีเล่นเพราะมันเป็นเกมถ้าไม่ได้ทำตามเกมมันจะไม่มีทางได้แน่ๆนะครับแล้วก็ มีหลายคลิปที่บอกว่าเราอย่าไปคิดว่าตู้คีบตุ๊กตามันโกงมันแบบขามันอ่อนขามันอะไรอย่างงี้ขามันอ่อนนะเออค่าเฉลี่ยเลยนะสิบตู้อะได้อยู่ตู้เดียวหรือไม่เกินสองตู้นะครับดังนั้นผมจะไปที่ที่มันมีเยอะๆเช่นโจลี่จอยที่เซ็นทรัลอะไรเงี้ยมันจะมีเยอะมากเลยสมมติมันมียี่สิบตู้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันต้องมีตู้ที่ได้อะ สามถึงสี่ ตู้นะครับผมก็จะเดินตระเวนดู ในคลิปนี้จะเป็นตัวอย่างเลยว่ามันจะไม่ได้ได้ทุกตัวนะครับแต่ว่าลองดูนี่ตุ๊กตาที่ได้ก็จะมีประมาณ ทั้งหมด ประมาณหกตู้นะที่ได้นะก็ค่อนข้างเยอะถือว่าค่อนข้างเยอะหกตู้ที่ได้และผมก็จะจับตัวซ้ำๆนี่แหละนะครับเพราะมันได้ไงดีกว่าไปจับตัวที่ไม่ได้มันก็เปลืองตังค์ใช่ไหมนะครับอืมงั้นเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอกันเลยนะครับแล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพราะว่า ตุ๊กตาทั้งหมด <laughs> ก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรก็จับให้ทุกคนดูเพื่อที่เราจะไม่ได้จะต้องไม่เสียเงินมากเกินไปในการเล่นเพื่อให้มันคุ้มค่าที่สุดนะครับส่วนส่วนตัวผมผมก็ยังบอกว่ามันคุ้มอยู่นะครับเพราะตุ๊กตาในเนี้ยมูลค่ารวมกันนะครับถ้า ดูจากป้ายราคาก็รวม หนึ่งหมื่น บาทแน่นอนนะครับในขณะที่ลงทุนประมาณ สองพัน บาทถ้าขายซะยังไงครึ่งราคาอย่างน้อยก็ต้องได้ ห้าหกพัน นะครับประมาณนี้ถ้ามีคนซื้อนะอืมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปว่าเซียนต้นจะพาไปตะลุยที่ไหนนะครับสวัสดีครับ
เรามาดูตู้แรกนะ ที่จะเป็นพอเป็นไปได้นะครับ ก็คือตู้นี้นะครับ หลักการตู้นี้ผมจะลองท่า sample นะครับ ก็คือเข้าไหล่สองอันนะครับ แล้วก็เข้าก้นอันหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูนะฮะ อ่า ไปกันครับ เริ่มจากตัวใกล้ๆก่อนละกันนะครับ แต่ขาไม่รู้เป็นไงนะ เราลองดูก่อนนะ อืม นะครับ อ่าลองเลยหนึ่งสองกดครั้งที่หนึ่ง โอ้ไม่ได้ ลองดูอีกทีนะ ลองดูอีกทีนะ นะครับ เล็งพลาดไปนึงเอาตัวนั้นแล้วกัน ตัวที่อยู่หน้าสุดนะอ่าลองดูนะครับ นะครับอ่าลองดูนะ ลองดูหนึ่งสองกด กด อ่ะ อันนี้สองหนึ่งไม่ได้นะ สองหนึ่งไม่ได้งั้นเดี๋ยวเราลองใหม่ ลองแพมเพิร์สนะอาจจะได้นะครับลองดู เดี๋ยวผมลองตัวนี้แล้วกันใกล้ๆ หลักการคือเอาใกล้ๆไว้ก่อนนะทุกคนอืมนะครับ อ่า นะอ่าโอเค ลองเลย กดอ่ามันไม่หนีบกดไม่ทัน แต่อาจจะได้อ้าวได้นะครับอ่าทุกคนอ่าดู <laughs> ฟลุกมาก ตัวต่อไปตัวสีน้ำตาลนะ มันอยู่ในท่าที่จะได้ที่สุดแล้วนะครับ ผมเอาตรงจุดนะ เล็งมาประมาณ ประมาณตรงนี้นะฮะประมาณตรงนี้ลองดูนะครับ ซ้ายนิดหนึ่งเพราะว่าเหมือนขาหมุนซ้ายนะกดให้ทันนะครับถ้ามันขาแตะพื้นแล้วมันจะไม่ได้แล้วนะฮะลองดูนะครับหนึ่งสองสามกดครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง กด อ่า น่าจะได้นะมันหนีบแล้วเห็นไหมอ่าได้แล้วนะครับทุกคนโอเคมาตัวต่อไปเลย นะครับผมเซียนต้นเอง ไม่มีใครตั้งผมตั้งเองนะฮะต้องกดให้ทันนะครับอ่ะอย่าลืมตัวนี้ขามันจะหมุนไปด้านขวานะ ถ้าหมุนไปด้านขวาผมจะเผื่อซ้ายมานิดนึงให้จุดตรงกลางเนี่ยลงประมาณตรงนี้นะไม่ได้ลงตรงกลางนะครับอ่ามา ลองดูนะ ดูจังหวะการกดนะครับทุกคนหนึ่งสองสามหนึ่ง สองกดอ่าหนีบแล้วเห็นไหม ต้องกดให้ทันนะได้เห็นไหม โอเค ต่อไปนะครับตัวนั้นนะฮะ พร้อมนะฮะ ปึ๊บ อย่าลืมเล็งขาลงฝั่งซ้ายนะลงฝั่งซ้ายไม่เอากลางคอนะอ่า อ่าพร้อมนะ ดูนะครับขาลงฝั่งซ้ายนะกดให้ทันครับหนึ่งสองกด กด ไม่ทันอ่ะอาจจะได้ อาจจะได้อ่าโอเค นะครับ เป็นไงครับเซียนต้น ตัวต่อไปที่ผมดูแล้วน่าจะได้คือตุ๊กตาน้องแมวนะครับ แต่ต้องดูขาก่อนนะว่าได้ไหมนะครับอ่าผมอยากได้ตัวสีเหลืองนะ แต่ว่า ได้ยากนะผมคิดว่าได้ยากต้องดูขาก่อน ตอนนี้ผมเล็งขามาเบี้ยวมาด้านซ้ายนิดนึงนะนี่ เบี้ยวมาจะลงประมาณนี้นะฮะ ลองดูครับหนึ่งสอง เริ่ม กด ทัน ได้แล้วน้องแมวสีเหลืองเย้โอเคหนึ่งตัวนะครับทุกคนเราลอง real time เลยเซียนต้น ไม่มีใคร บอกว่าเราเซียนเราบอกเองนะครับอ่ะอย่าลืมสูตรเดิมเลยโอ้โหตู้นี้ขาหมุน ขาหมุนไปด้านขวานะเอาเอาลงซ้ายนะครับตรงนี้นะฮะ อ่ะลองดูเมื่อกี้อาจจะฟลุก ลองดูอีกทีนะครับ อ่ะ พร้อมนะหนึ่ง สองกด กดให้ทันอ๋อไม่ได้โอเคขออีกทีนะขออีกที ล้นไป ผมลองเอาสีฟ้าดีกว่าใกล้ๆนะ แต่ว่ามันเหมือนชิดเข้ามาในขอบนิดนึงไม่รู้ได้เปล่าลองดูนะครับหนึ่งสองสาม ซ้ายนิดนึงอ่ะ กด อ๋อไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ปักหัวนะ เดี๋ยวลองสีสีชมพู แต่ว่าผมว่ามันได้ยากเอานี้ดีกว่าเอาสีขาวนี่นะ ลงซ้ายนะ พร้อมนะทุกคน นิดนึงนะ กด กด อ่ะผมคิดว่าได้นะเกี่ยวแล้วอย่าตกโอเคได้แล้ว ต่อไปสีชมพูนะทุกคน เร็วไทม์เลย สีชมพู ชิดไปอย่าลืมนะขาถ้าผมเล็งผมจะเล็งเบี้ยวมาด้านซ้ายนิดนึงเพราะมันหมุนมันหมุนไปด้านนี้นะ ถ้าเราไม่เผื่อมันจะไม่ได้นะครับ อืมเอาลองนะ เผื่อซ้ายนิดนึงนะเผื่อซ้ายนิดนึง อ่าหนึ่ง เผื่อซ้ายนิดนึงนะทุกคน พร้อม กด กด คิดว่าได้นะโอ้ตกโอเค งั้นลองอันนี้ละนะครับ นะครับ อ่า ลองนี้นะ อ่าผมเผื่อแล้วนะไม่รู้ได้หรือเปล่าอ่ะลองดูหนึ่งสองสาม โอ้หมุนไม่น่าได้ละ เฮ้ยได้เฉยเลยเย้โอเคเอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะลองคาบิบาร่านะครับ ผมคิดว่าดูแล้วเห็นไหมทุกคนก้นมันใหญ่ไม่น่าจะได้นะแน่ต้องหัวนะแต่ว่ามุมนี้ไม่รู้เป็นไงฮะเดี๋ยวลองดูนะ ต้องลองขาก่อนนะครั้งแรกนะครับ ผมคิดว่าต้องลงประมาณแขนหรือหัวนะ ซึ่งก็อาจจะล้นไปอันเนี้ยลองดูก่อนขยับติดแล้วไม่รู้เป็นยังไงนะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับหนึ่งสองเริ่ม เอออันนี้ไม่น่าได้เห็นไหมมันไม่รอบตัวอ่าแต่ผมมันออกมาแล้วนะผมจะลองจับที่หัวนะครับ อ่าลองจับที่หัวนะหัวกับแขนนะต้องเกี่ยวแขนมันให้ได้นะครับอ่าลองดูนะ อืม อันนี้ยากมากเหมือนกันนะ จุดนี้ผมคิดว่าจะต้องลงประมาณตรงนี้มันจะได้หมุนมาโดนแขนพอดีนะฮะ อ่าลองดูนะฮะหนึ่งสอง ออกนิดนึงหนึ่งสองกด อ่ะอันนี้คิดว่าได้นะ คิดว่าได้ละเย้โอเคสุดยอดมากนะครับเห็นไหม ตัวนี้นะฮะทุกคน นี่ ต้องเกี่ยวที่แขนมันนะอย่างนี้ให้ได้นะฮะอ่าแล้วมันก็จะขึ้นมาเพราะว่าถ้าเราเกี่ยวที่ตัวเนี่ยมันจะไม่รอบนะครับขามันจะไม่รอบมันต้องอยู่ท่านี้นะแล้วเกี่ยวที่แขนนะครับได้แล้วนะครับ โอเค พวกนี้ผมคิดว่ายากแล้วมันเนี่ยต้องลองคีบให้มันตะแคงก่อนเดี๋ยวเราลองดูให้เพื่อนๆดูว่าจังหวะไหนที่มันไม่ได้นะฮะลองดูอันนี้ผมว่ามันชิดไปนะมันชิดไป มันชิดไปอาจจะไม่ได้นะเดี๋ยวลองดูนะ หมุนขวาอีกแล้วนะครับต้องเผื่อซ้ายนะเนี่ยจุดตรงกลางต้องลงประมาณตรงนี้นะฮะ อืม ก็ต้องใช้ความชำนาญนิดนึง อ่า อันนี้ไม่ได้หรอก เพราะว่ามันตัวมันมันใหญ่ อ่ะ ทีนี้ตุ๊กตาท่านี้นะ ถ้าอยู่ท่านี้ไม่ได้ ต้องให้มันตะแคงนะ อย่างเงี้ยสองตัวนี้ไม่ได้แล้ว ไม่เล่นนะครับ ทุกคนครับ ผมได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะ ดูในตู้นะครับ คือตอนนี้พนักงานก็เริ่มไม่ต้อนรับผมแล้วนะ <laughs> ผมบอกให้ช่วยจัดตู้ให้หน่อยเนี่ย ดูเขาวางแค่ตัวเดียว แล้วก็ไม่ได้วางในท่าที่มันจะเล่นได้นะ ดังนั้นน่ะเราก็ต้องเปลี่ยนตู้นะครับ แล้วอีกตู้หนึ่งที่ให้ให้จัดอ่ะ เขาก็ไม่จัดแบบ ให้ได้แล้วอ่ะนึกออกไหม เนี่ย ตู้เนี้ยผมได้เกือบหมดนะ ทุกคนดู อ่ะ ตู้นี้ นะครับ เขาจัดท่าที่มันจะไม่ได้แล้วเห็นไหมอืม คือเขาจัดแบบนี้ละ ดังนั้นเนี่ย เราก็จะต้องหยุดเล่นนะครับ นะครับ หยุดเล่น แล้วก็ลองอาจจะดูเปลี่ยนตู้ไปนะครับ ลองดูตู้ที่ได้อีกทีนะครับ ผมจำไว้นะ ผมจะเล่นเฉพาะตู้ที่ผมคิดว่าได้เท่านั้นนะครับ ผมจะไม่ได้แบบเล่นตู้ที่มันคิดว่ามันจะไม่ได้นะครับ นี่นะครับ หมดตู้แล้วนะครับ หมดตู้แล้ว โอเคเซียนต้นเองครับ ไม่มีใครตั้งผมตั้งเองครับ โอเค พนักงานน่าจะเกลียดผมสุดยอดแล้วครับ ตอนนี้ สวัสดีครับ ผมเซียนต้นนะครับ ดูครับ ตอนนี้ พนักงานไม่จัดให้ผมแล้วนะครับ เพราะว่า <laughs> เขาบอกว่าพี่เหมาหมดเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยฮะ พอมาตั้งก็ไม่ได้ตั้งแบบนั้นแล้วนะ ดังนั้น ก็ต้อง ระวังนะครับ ทุกคน ระวังพนักงานจะเกลียดเราครับ โอเค ทุกคนเราได้คิตตี้นะ คิตตี้นะครับ คิตตี้ ท่าสองหนึ่งนะ เข้าด้านข้างสอง เข้าด้าน เข้าด้านหน้าหนึ่งนะครับ อืม เดี๋ยวผมจะลองดูอีกตัวนะ ขาคีบค่อนข้างแข็งแรงเหมือนกันนะครับ อ่า อันเนี้ยเล็งง่าย เล็งกลางตัวนะครับ ผมเอาตัวขวาก่อนแล้วกัน มันไม่มีตัวอะไรขวาง แต่ว่าตุ๊กตาที่อยู่ ข้างนอกอ่ะ มันค่อนข้างที่จะอันตรายเนาะ เออ ผมเบี้ยวซ้ายนิดนึงนะครับ อันนี้น่าจะลึกไป อ่ะ ลองดูก่อนนะ ลองดูขาก่อน มุมแรกเราลองมุมนี้ กด อันนี้ไม่น่าจะได้ อ่ะ คว่ำละ เมื่อกี้มัน อย่างนั้นต้องลองอีกตัวหนึ่งนะ นะครับ อ่ะ ลองอีกตัวหนึ่งนะ อืม ผมเบี้ยวมาด้านซ้ายก็แล้วกันนะครับ อืม อาจจะอยากได้ท่าสองหนึ่ง แต่ไม่รู้ได้ไหม เอาลองดู เออ ไม่ได้ มันไม่เข้าไหล่ อ่า เดี๋ยวลองดูอีกทีนะ มันไม่เข้าไหล่นะครับ มันอาจจะต้องเข้าไหล่นิดนึงนะ อ่า อ่า ลองล้นล้นไปหน่อยนะครับ อันนี้ล้นแล้วนะ เผื่อละ ลองดู โอ้ เข้าท่าสองหนึ่งนะ ขึ้นนะ ได้ไหม ทุกคนลองดู ได้แล้วทุกคนสุดยอด โอเค นะ สองหนึ่งนะ เมื่อกี้ ตัวนี้แพมเพิร์สไม่ได้นะครับ ต้องเป็นท่าสองหนึ่งนะ ทุกคนผมได้ตัวใหญ่แล้วอ่ะผมอยากสู้ตัวใหญ่นะ ผมก็จะดูตัวที่อยู่ใกล้ๆไว้ก่อนนะ นะครับ ตอนที่ได้อ่ะมันมันคีบขึ้นจากด้านข้างอ่ะนะ อันนี้เดี๋ยวเราลองดู ลองดูผมลองเล็งกลางตัวก่อนอันดับแรกนะ เออ อ่ะอันนี้มันไม่มีอะไรเกี่ยวเลยเห็นไหม มันน่าจะต้องมีเกี่ยวแขนมันขึ้นมาเดี๋ยวตัวนี้ผมจะเล็งที่หัวนะลองดูก่อนนะ เล็งที่หัวนะ อ่ะ ก็ลองแพมเพิร์สนะเข้าไหล่สองนะครับเผื่อแล้วลองดูได้ไหม อันนี้เข้าท่าเลยแต่ไม่รู้ได้หรือเปล่า ได้เพื่อนๆสุดยอดแพมเพิร์สนะคว่ำนะ ยอดเลยครับ เซียนต้นเองไม่มีใครบอกผมบอกเองเพื่อนๆไม่มีอะไรผิดพลาดมันจับยากมากเลยขามันใหญ่แต่ตัวมันเล็กนะครับเราจับที่หัวอันนี้ไม่ได้ นะครับพยายามจับใกล้ๆไว้ก่อนนะเพราะว่าขาไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเดี๋ยวผมเล็งที่หัวใหม่ต้องเข้าที่คอสองอันนะฮะ เข้าที่คอสองอันนะครับอ่าหนึ่งสองกด อืมอาจจะ อ่าปล่อยเห็นไหมแต่ใกล้ใกล้ขึ้นแล้ว กดไม่ทันนะเออถ้ากดทันมันจะหนีบนะเพื่อนๆนะครับอ่าลองดูอีกทีนะ กดอ่านี่หนีบแล้วเห็นไหมแต่ไม่ขึ้นนะลองดูอีกทีนะ ถ้ากดทันมันจะหนีบมันจะแข็งแรงน่าจะประมาณสองวินาทีมันจะปล่อยนะดังนั้นน่ะเราต้องคำนวณว่าระยะห่างที่มัน ที่มันลากมาอันนี้กดไม่ทันมันถึงพื้นก่อนอืม เดี๋ยวผมลองตัวนี้แล้วกันเอาตัวใกล้ๆกว่าเดิม นะ อ่า นะครับ ใกล้ๆกว่าเดิมโอเคลองดูหนึ่งสองไป อันนี้กดทันแต่ ทันได้อ่าเห็นไหมต้องเอาตัวใกล้ๆนะเพื่อนๆได้แล้วคาปิบาร่าตัวเล็กโอเค เอาตัวใกล้ๆไว้ก่อนนะตัวใกล้ๆไว้ก่อนนะอืมไม่คุ้มเลย สามสิบบาท สวัสดีครับผมเซียนต้นเองนะครับได้จนขนกลับไม่ไหวแล้วนะครับใช้เงินไปแปดร้อยบาทนะเดี๋ยวจะไปนับว่ากี่ตัวนะครับ
My old hometown always felt so pretty, and no one's sending postcards from the city. I've been walking downtown every day. In spite of this, I always try to fit in. Then they consume my head, I hate this feeling. I wanna be a paragon, not a villain.
I hate the city, but I stay for you. My love so pretty, and I always knew from the day we met I would be with you. The first time you said that you love me too. Best without you, I'm hollowed out. So I packed my things and we moved down south. Shared a room in a foreign house. This will take some time, but it's what it's all about.